สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแกะ test การทำงานของโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้าของเครื่องซักผ้านะครับ แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้อ่าตรงนี้เป็นทางเข้าของน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นทางออกเมื่อแกะนะครับ ตรงนี้เป็นแผ่นยางปิดเปิดการทำงานการไหลของน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งปกติแล้วน้ำก็จะมารออยู่วงนอกตรงนี้นะครับ เมื่อลูกยางตรงนี้นะครับ ปกติมันจะปิดไว้อยู่ ซึ่งจะมีตัวแกนโซลินอยด์ตัวนี้ดันไว้อยู่นะครับ ปิดไว้ เมื่อเราจ่ายไฟเข้านะครับ ตัวแกนตรงนี้นะครับ มันจะถูกดูดเข้าไปแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเปิดหรือว่ายกขึ้นมาทำให้น้ำจากวงนอกตรงนี้นะครับ ไหลผ่านเข้าไปในช่องด้านใน ก็ไปทางท่อออกของโซลินอยด์วาล์วนั่นเองนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้จะดันไว้นะครับ อยู่ในสภาวะปิดนั่นเอง เมื่อจ่ายไฟเข้าตัวนี้ก็จะถูกดูดนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็น้ำก็ไหลผ่านได้นั่นเอง ลอง test ดูนะครับเดี๋ยวดูอ่าผมจะจ่ายไฟนะครับนี่นะ เปิดเลยเห็นไหมทำงานนะครับถูกดูดเข้าไปละ ปิด เปิด นะครับ ปิด เปิด ปิดคือลักษณะนี้เห็นไหมครับ เมื่อจ่ายไฟเข้านะครับ ปกติตัวแกนโซลินอยด์ตัวนี้นะครับ มันจะกดปิดน้ำไว้อยู่ เมื่อจ่ายไฟเข้าไปตัวนี้จะถูกดูดเข้าไปทำให้น้ำนะครับ สามารถไหลผ่านนะครับ แผ่นยางตัวนี้ ไหลไปทางออกของโซลินอยด์วาล์วได้นั่นเองครับผม